Hello ทุกคนนะคะ Welcome to ช่องของเราเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการ reaction ซิงเกิลแรกของน้อง BARCODE baby ตัวเล็กของเราค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ปีหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือวันนี้เราจะมา react เพลงไม่อยากฝันดีของน้อง BARCODE เองค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็ประกอบซีรีส์เรื่อง DFF Dead Friend Forever เพื่อนตายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คือแบบตื่นเต้นมาก แต่แบบก็รู้อยู่เนาะว่าเพลงนี้ออกมาหลายวันแล้ว แต่ก็ไม่มีเวลามา react สักที วันนี้คือแบบฤกษ์งามยามดีก็จะมา react กันค่ะ ไปดูกันเลย ไม่อยากฝันดี BARCODE ติณสิทธิ์นะคะ เด็กเล็กของเราโตแล้วว่า BARCODE ตาสวยมาก
คืนฝัน ว่าเธอ และฉัน นอนจับมือกันมองดวงดาวนับร้อยพัน แววตาคู่นั้น งดงามกว่าทุกครั้ง จนเธอเลือนลับ หาย ไป ตื่นจากฝัน เมื่อคืนอีกครั้ง ภาพจำเหล่านั้นยังคงวนอยู่ทุกวัน แค่ภาวนาไม่ให้ฉันคิดถึงมัน แต่สุดท้าย แค่เรื่องราวนั้น ที่มีเธอและฉัน อยากกอดเธอให้นานกว่าที่เคยกอดบอกรักเธอให้มากกว่าที่เคยบอก เจอเธอในฝัน ที่เดิมตรงนั้น ไม่อยากจะต้องฝันถึงเธอ เพราะตื่นมาไม่มีเธออย่างเคย ไม่อยากจะฝันดี
BARCODE โตแล้ว
เพลงที่เธอชอบฟัง ทุกครั้ง ฉันยังเปิดมันทุกคืนซ้ำๆคิดถึงเพียงแต่วัน ที่เรา จากกัน คงเจอเธออีกครั้ง คืนนี้เก็บเรื่องราวนั้น ที่มีเธอและฉัน อยากกอดเธอให้นานกว่าที่เคยกอด บอกรักเธอให้มากกว่าที่เคยบอก เธอได้ฟังที่เดิมตรงนั้น ไม่อยากเธอต้องฝันถึงเธอ เพราะตื่นมาไม่มีเธออย่างเคย เธอฝันวันที่ ฉันมีความฝัน ยังคงเจ็บช้ำอย่างเดิมทุกครั้งเพลงที่เธอร้องให้ฉันฟังฉันยังจำได้เสมอ ยังคงเจ็บช้ำอย่างเดิมทุกครั้งเพลงที่เธอร้องให้ฉันฟัง
คือแบบ นี่เป็นซิงเกิลแรกจริงดิคือน้อง BARCODE คือแบบสุดยอดมาก และที่สำคัญนะคะ นอกจากร้องแล้วน้อง BARCODE ของเราก็ยังเป็นคนเขียนเนื้อเพลงนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ โดยมีพี่เจฟนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์เนาะ เวลาเราฟังไปเราก็จะรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรนะ ถึงลายเซ็นของพี่เจฟที่อยู่ในเนื้องานของ BARCODE เนาะก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าน้อง BARCODE ก็เติบโตมาโดยมีพี่เจฟนะคะ เป็น partner ดูคอยดูแลกันมาตั้งแต่ KinnPorsche เนาะ ซึ่งถ้าใครดูตั้งแต่ KinnPorsche จะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนนะน้อง BARCODE เป็นคนพูดน้อยมากก็แบบเหมือนจะเขินอายตลอดเวลา แต่ภาพที่ตอนนี้สิคะคือแบบเวลาผ่านมาแค่ปีเดียวเองอะ ทำให้แบบเด็กน้อยขี้อายคนนั้นน่ากลายเป็นหนุ่มหล่อที่ร้องเพลงได้เพราะมากแล้วก็มีการแสดงที่สุดยอดมากทำให้รู้สึกว่าแบบ สะเทือนใจเหมือนกันนะ แล้วก็แบบได้รับ message ที่แบบต้องการจะสื่อมาอย่างเต็มที่เลยสมกับชื่อเพลงเลยว่าไม่อยากจะฝันดี ฝันดีไปเพื่ออะไรเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาแล้ว ฝันดีที่ว่านั่นก็จางหายไปเหลือแค่เราที่นอนอยู่บนเตียงคนเดียว feel มานั้นเลย ต่อมานะคะแล้วก็จะมาทำการ recap ไปทีละช่วงกันดีกว่าว่าใน MV นี้จะมี message กลับทางไหนบ้าง ซึ่งเราก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าก็จะมาพูดขยายความและขยายรายละเอียดให้มากขึ้น ไปดูกันค่ะก็คือเริ่มแรกนะคะ จะเปิดมา ซึ่งอันนี้เป็นแบบ typo ที่เก๋มากเลยนะ typo คือตัวอักษร ก็คือเปิดมาเป็นชื่อเพลงว่าไม่อยากจะฝันดีก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างเป็น No More Dream แล้วก็มีชื่อน้อง BARCODE อยู่ข้างบนนะคะ BARCODE ตินสิทธิ์ และโดยฉากแรกจะมาเปิดมาที่น้อง BARCODE อยู่กับแสงแดดเมื่อกี้แล้วก็มีใครบางคนชายหนุ่มแปลกหน้า ไม่ใช่ชายหนุ่มแปลกหน้าสิชายหนุ่มไม่เห็นหน้าเลยดีกว่ามาแตะไว้ ซึ่งตลอดทั้งคลิปแล้วก็พยายามดูว่าชายหนุ่มคนนั้นคือใครสรุปก็คือ ดูไม่ออก และคิดว่าเปอร์เซ็นต์คนที่จะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือคอปเปอร์นั่นเองค่ะ ก็เลยปักธงใจว่าน่าจะเป็นคอปเปอร์มากกว่า พอหลังจากภาพนั้นเสร็จก็จะมีภาพน้อง BARCODE ที่แบบมานอนดูอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ตัดไปที่แบบ มีคนลูบหัวแบบนี้ ซึ่งคนที่ว่านั้นก็คือ เป็นฝันดีที่น้อง BARCODE ฝันถึงนั่นเอง ฝันว่าแบบชายคนนั้นมาอยู่ด้วยมานั่งข้างๆ มาลูบหัวใดๆ แต่พอลืมตาตื่นขึ้นมาแล้ว ก็พบว่า ตัวเองนอนอยู่ในห้องคนเดียวจ้ะในห้องนอนแบบเศร้าๆเลย ก็รู้สึกเสียดายเนาะที่แบบฝันดีขนาดนั้น แต่ทำไมในชีวิตจริงไม่มีใครเลยต้องมาอยู่คนเดียว มันเศร้านะแกตื่นมาโดดเดี่ยวทั้งที่ในความฝันไม่มีความสุขอ่ะ จริงๆ หลังจากนั้นก็ถ่ายถึงนาฬิกาเนาะ time เวลา ก็มีน้อง BARCODE ร้องเพลงไปเรื่อยๆ ซึ่งฉันชอบมากเลยนะ มีความแบบมีนาฬิกาแบบที่เป็นเข็มก็มีนาฬิกาทรายอะไรแบบนี้คือแบบ message เรื่องเวลา คือสุดยอดมาก ก็มีน้อง BARCODE ร้องเพลง แล้วก็มีการแบบเล่นกับไฟโปรเจคเตอร์ก็คือเป็นการแบบฉายโปรเจคเตอร์มาก็น้อง BARCODE อยู่ตรงกลางก็แสงมันก็เจิงคือแบบอันนี้คือฉันชอบมากเลิศสุด แต่น้อง BARCODE เป็นคนที่ตาสวยมากคือชอบตั้งแต่คินพอร์ชแล้วที่แบบตาสวย ยิ่งมองแบบใกล้ๆก็ยิ่งสวยอะ แล้วก็จะมีการตัดภาพจากในซีรีส์มาด้วยฉายจากจอมอนิเตอร์ให้แบบอยู่ข้างหลัง ซึ่งขอคาดเดาว่าในซีรีส์ DFF นี่ คนที่น่าจะมีความสัมพันธ์แบบใกล้กับน้อง BARCODE มากสุดก็คือคอปเปอร์ เพราะว่ามีหลายฉากมากที่เหมือนคอปเปอร์พยายามมองนนที่เป็นน้อง BARCODE เนี่ย มองหลายฉากมากเหมือนมีลับลมคมในหรือว่าจะแอบรัก หรือว่ายังไงก็ไม่รู้แต่นนเนี่ยน่าจะชอบคอปเปอร์ และคอปเปอร์อาจจะชอบนนหรือเปล่า อันนี้เดาๆเพราะดูจากสายตา แต่คาดว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้มากพอสมควร คือมันมีกลิ่นอะทุกคน แล้วก็จะมีน้อง BARCODE ร้องเพลงเล่นกับแสงเงาไปเรื่อย ก็ตัดภาพที่ซีรีส์ ซึ่งอันเนี้ยเป็นภาพซีรีส์ที่มีการแบบถ่ายรูปมาเป็นใบอะ ซึ่งคิดว่าไอ้กลุ่มเนี้ยมันต้องมีอะไรลับลมคมในที่มากกว่าเป็นเพื่อนที่ไปชวนมาทำโปรเจกต์ด้วยกัน ซึ่งภายใน MV นะคะก็จะฉายแบบตัวน้อง BARCODE แล้วก็ตัวของความฝันเนาะซึ่งจะมีภาพแบบภาพที่จะมีผ้า มาไว้ก็มีใครคนนึงยืนอยู่ตรงนั้น แบบภาพฟุ้งๆหรือว่าฝันเนี่ยก็เปิดไปเจอก็รู้สึกแบบมีความสุขดีใจ ก็แต่ภาพที่ชีวิตจริงก็อยู่คนเดียว key message ก็จะมีอยู่เท่านี้ ประมาณว่า มีความสุขจากฝันที่แสนหวาน แต่พอลืมตาตื่นขึ้นมาก็ไม่มีเธออยู่ข้างกัน ฉันเลยโดดเดี่ยว ประมาณนี้ก็จะเป็น keyword เนี้ยตลอด ทั้งเรื่องเลย เศร้านะคือเป็นเพลงที่เศร้ามากจนแบบไม่อยากคิดเลยว่าในซีรีส์มันจะเศร้าขนาดไหน ซึ่ง อย่างที่เราเคย reaction ไปนะคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนว slasher ไล่ฆ่าเนาะ ซึ่งก็ยังไม่เห็นว่ามันจะหวานตรงไหนเลย นอกจากเจเจกับฟูไอที่แบบมาจุ๊บกันอะไรแบบนั้น แบบดูออกเลยว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันในเรื่อง หลังจากนั้นฉันก็ไม่เห็นความหวานในเรื่องนี้เลย มีแต่การแบบไล่ฆ่า มีฆาตกรออกมากับ บ้านพักตากอากาศที่อยู่กลางป่ากลางเขาอะไรแบบนั้น ซึ่งรู้สึกว่า หวานตอนไหน หวานกี่โมงเอ่ยอะไรแบบนั้น แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นมิติใหม่ของซีรีส์วายเหมือนกันนะที่เราได้เห็น แนวทางที่หลากหลายมากขึ้น อันนี้มันมีแนวแบบ slasher ไล่ฆ่าเนาะ น่าจะเป็นเรื่องแรกในไทยเลยมั้ง เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเห็นเรื่องไหนที่แบบเป็นแนว slasher แบบเด่นๆขนาดเนี้ย น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ จากการ reaction แล้วก็ recap เพลงซิงเกิลแรกของน้อง BARCODE ที่น้อง BARCODE เขียนเองกับมือเลย ก็คือชื่อเพลงว่าไม่อยากฝันดีนั่นเองค่ะ อย่าลืมไปฟังกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe แล้วก็มาพูดคุยกันได้ค่ะ แล้วก็ เราก็จะไปคุยกับทุกคนเลย ถ้าไหนตอบได้เราก็จะตอบ ถ้าไหนตอบไม่ได้แล้วก็จะไปหาคำตอบมาให้ค่ะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย